สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกเพจเรื่องของกูรูกับผมไก่วิทยวัฒน์สำหรับ EP นี้เรายังอยู่กันที่วัดเทพศิรินทาวาสตามคำแนะนำของเพื่อนๆแฟนเพจเรื่องของกูรูนะครับได้บอกว่าอยากดูพระของท่านเจ้าคุณนรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมและปัจจุบันเนี่ยปลอมเยอะมากพระที่ผมพูดถึงคือเหรียญกนกข้างพิมพ์ใหญ่ปี 2513 ไม่ยากยังไงไปดูพร้อมกันครับสำหรับเหรียญกนกข้างพิมพ์ใหญ่ปี 2513 ที่ผมจะนำมาเสนอใน EP นี้ครับจะเป็นบล็อกนิยมคือมอม้ามีจุดการสร้างมีทั้งหมด 3 เนื้อคือเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อทองแดงรมดำค่านิยมของเนื้อทองคำนะครับปัจจุบันสวยๆอยู่หลักแสนกลางๆถึงหลักแสนปลายนะครับสวยๆผมว่าต้องมี 500,000 บวกๆครับและเนื้อเงินสวยๆปัจจุบันอยู่ที่หลักแสนต้นๆนะครับ 200,000 บวกๆส่วนเนื้อทองแดงรมดำนะครับค่านิยมความสวยและพระไม่ได้ใช้เลยอยู่ที่หลักหมื่นต้นๆครับด้านหลังเหรียญรุ่นนี้นะครับสร้างในวาระงานวางศิลาฤกษ์ของโรงเรียนจังหวัดนครนายกนะครับซึ่งท่านเจ้าคุณอุดมสารโสพลเป็นผู้สร้างเหรียญรุ่นนี้ครับดูอย่างไรอย่างแรกนะครับด้านหน้าในเหรียญเนื้อทองคำและเนื้อเงินบริเวณหูเหรียญนะครับเพื่อนๆสังเกตให้ดีหูเหรียญจะนูนกลมนะครับตรงนี้เป็นเอกลักษณ์ของเนื้อทองคำและเนื้อเงินซึ่งหูเหรียญจะเหมือนกันครับส่วนเนื้อทองแดงรมดำสังเกตง่ายๆนะครับเนื้อทองแดงรมดำหูเหรียญจะแบนพระใช้แม่พิมพ์เดียวกันทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองคำเนื้อเงินหรือเนื้อทองแดงผมยกตัวอย่างการสังเกตเหรียญทองแดงแล้วกันนะครับจุดแรกหูเหรียญต้องแบนเกิดจากการปั๊มเจาะรูของหูเหรียญนะครับกระแทกลงไปเนื้อทองแดงจะเป็นแอ่งแบนเรียบจุดที่2หัวไหล่ด้านซ้ายนะครับของท่านเจ้าคุณนจะมี3ขีดชนกระหนกเรียกว่า3ขีดนี้ต้องคมชัดอย่างมากเลยครับในร่องกระหนกด้านซ้ายมีขีดด้านในเชื่อมกันซึ่งค่อนข้างจะคมชัดมากและบริเวณขอบนอกของกระหนกจะมีติ่งแหลมคมๆขนานกับขอบเหรียญครับสำหรับบล็อกนิยมมอม้ามีจุดนะครับให้สังเกตที่ปลายหางของมอม้านะครับจะมีจุดด้านในตรงนี้คือบล็อกนิยมครับจุดสังเกตด้านหลังครับบริเวณรอยเจาะของรูหูเหรียญนะครับจะมีเนื้อปลิ้นล้นมาด้านหลังซึ่งเกิดจากการเจาะรูครับจุดที่2พื้นเหรียญนะครับด้านขวาหรือซ้ายมือเราบริเวณพื้นเหรียญเนี่ยจะคมชัดและเมื่อส่องกล้องลงไปแล้วจะเห็นเส้นขนแมวเป็นแนวดิ่งซ้อนกันเยอะมากเลยครับบริเวณนี้และอีกจุดหนึ่งนะครับตรงนี้สำคัญตรงยันตัวอะของยันน้ำเต้าชั้นที่3ปลายหางของยันตัวอะจะมีติ่งแหลมคมตรงนี้ต้องคมมากๆนะครับที่สำคัญเหรียญรุ่นนี้นะครับรอยตัดสองข้างไม่เหมือนกันครับซึ่งด้านขวาของเหรียญจะเป็นการตัดละเอียดปั๊มครั้งเดียวขาดและด้านซ้ายของเหรียญนะครับรอยตัดจะหยาบคล้ายขอบสตางค์ครับเรียกว่าพลิกซ้ายและพลิกขวารอยตัดจะไม่เหมือนกันครับสำหรับของเก๊นะครับหรือของปลอมมีเยอะมากเพื่อนๆจำตำหนิที่ผมบอกและรอยตัดให้ดีครับสำคัญทองคำเนื้อเงินหูเหรียญจะต้องนูนทองแดงรมดำหูเหรียญจะแบนครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการ5นาทีดูพระเป็นเล่นพระได้ผมยินดีให้คำปรึกษารับเช่าพระเครื่องพระบูชาเหรียญคณาจารย์และเครื่องรางของขลังทุกชนิดครับท่านใดที่มีพระเครื่องพระบูชาต้องการแบ่งให้ผมเช่าติดต่อตามช่องทางนี้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามหรือข้อแนะนำใดๆนะครับ สามารถส่งข้อความมาได้เช่นกัน EP นี้ผมอยากให้เพื่อนๆได้ดูพระเป็นเล่นพระได้ไปพร้อมๆกันครับ ถ้าชอบถูกใจในรายการของผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินครับ ขอบคุณทุกท่านติดตาม EP หน้า สวัสดีครับ